สวัสดีครับ กับผมมาอีกแล้วนะครับ Birdwifi วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบนะครับที่สอบไปวันนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ จากโจทย์นะครับบอกว่า นี่ครับให้นักศึกษา สร้าง นะครับ โฟลเดอร์ไว้ใน Drive C AppServ World Wide Web นะครับ เป็นชื่อนักศึกษาเป็นรหัสนักศึกษานะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ mycom drive C AppServ World Wide Web นะครับ เป็นรหัสนักศึกษานะครับเดี๋ยวผมลบตัวเก่าออกก่อน นะครับ รหัสนักศึกษาครับ นะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ นี่นะครับ โจทย์บอกว่า ให้สร้างฐานข้อมูลชื่อว่านะครับ db car นะครับ ก็สร้าง db car นะครับ การเรียงลำดับผมใส่เป็น Unicode CI นะครับ กดสร้างนะครับ สร้างโจทย์ว่า ตั้งชื่อตารางว่า tb car นะครับ tb car ครับ มีจำนวน field ทั้งหมด 1 2 3 4 นะครับ มี 4 field กดลงมือครับ ช่องแรกนะครับ ให้ใส่คำว่า car id นะครับ เป็นชนิดวาชาจำนวน 10 นะครับ เป็น primary key นะครับ field ที่ 2 นะครับ car brand นะครับ ยี่ห้อให้บริษัท นะครับ ใส่เป็น 50 นะครับ อย่างที่ 3 car model นะครับ รุ่นนะครับ น่าจะ 50 เหมือนกันครับ แล้วก็ car color สีนะครับ สีรถ น่าจะเป็น 20 นะครับ ส่วน คำอธิบายครับ ใครจะใส่ก็ใส่นะครับ ผมว่ามันจะ error นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทะเบียน เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็เอาออกนะครับ บริษัท รถนะครับ รุ่น ของรถ แล้วก็สีของรถ เดี๋ยวลองบันทึกลองดูนะครับ กดบันทึก ได้แสดงว่าได้นะครับ ได้แล้วในเมื่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวบางข้อมันไม่ตรงกันนะครับบางข้ออาจารย์จะให้ เพิ่มบ้างนะครับเพิ่มแต่ว่าจะเป็นมันจะไม่ใช่แบบลดนะครับจะเป็นแบบ สินค้าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา สร้างก่อนนะครับ เข้าดีมนะครับ ส่วน สำหรับ ใครที่ได้โจทย์นี้นะครับโจทย์คานะครับอาจารย์จะให้เพิ่มใน ฐานข้อมูลเลยนะครับแล้วก็ไปที่ แทรกครับนี่ครับทะเบียนรถก็ใส่แล้วครับ ก็ มาใส่ไปเลยครับทะเบียนรถ บริษัทก็ใส่ไปครับ Honda รุ่น นะครับ Civic ครับสีของรถ สีดำนะครับแล้วก็กดลงมือนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันมีก็อยากดูว่ามันได้ไหมก็เปิดดูนะครับ นี่ครับมาแล้ว เพิ่มจนหมดเพิ่มจน ครบกับโจทย์นะครับนี่ครับ โจทย์อยู่นี่นะครับไม่รู้ใครทายมานะครับ เพิ่มจนประมาณ5นะครับประมาณ5นะครับ แล้ว ข้อ4นะครับข้อ4สร้างไฟล์ตั้งชื่อว่าคานะครับคาวันนะครับ ก็ มาที่ดีมเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็มาสร้างไซต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ new site นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ครับ db ค่าในข้อนี้ กด นะครับ เลือก จากได c web นะครับเลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ ส่วน default image folder นะครับก็ ตั้งโฟลเดอร์เข้ามา นี่ครับ image นะครับเก็บรูปนะครับกด select นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็น localhost slash ชื่อโฟลเดอร์นะครับ มาที่ testing server นะครับ MySQL นะครับ เลือกเป็นตามนี้นะครับ php mysql local network ตัวนี้ก็ใส่เป็น รหัสนักศึกษานะครับ กดโอเคครับ กดดันนะครับ มาเลยครับ เริ่มสร้างไฟล์กันเลยนะครับ เซฟก่อนอย่างแรกนะครับอาจารย์ให้ตั้งชื่อว่า car1 นะครับกดเซฟครับ เราจะ ทำตามนี้นะครับทำเหมือนนี้เลยนะครับ ข้อมูลรถทะเบียนรถอะไรนะครับใส่ไปฟอร์มเลยครับ ไปที่ insert table นะครับ เอาคอลัมน์เดียวนะครับ เอา4แถว1คอลัมน์กดโอเคครับ บรรทัดแรกก็ พิมพ์นะครับ ข้อมูลรถ นะครับ บรรทัดที่2นะครับ เราจะมาแทรกตัวโชว์นะครับ ไปที่ insert table นะครับ row นะครับ เอาประมาณ 2 ครับ ใส่ 2 นะครับ แล้วก็คอลัมน์ก็ 4 นะครับ กดโอเค จะได้มาอย่างนี้นะครับ ช่องแรกก็ทำตามนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็ เลขทะเบียน นะครับ เลข ทะเบียน บริษัทนะครับ รุ่น แล้วก็ สีนะครับ มี3อันนะครับ อย่างแรกต่อจากนั้นนะครับ เราก็ มา connect database นะครับ กดที่นี่ครับ database นะครับ กดบวกแล้วก็นี่นะครับ db ค่า นะครับ localhost root password นะครับกรอกตามนี้นะครับ แล้วก็ password ของใครของมันนะครับ กด select ครับ นี่ครับ db ค่ากดโอเคครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้ ก้อนสีเหลืองมานะครับ จากนั้นไปที่ binding นะครับ กด บวกครับ record set query นะครับ เลือก short ตรงนี้นะครับ เป็น ID แล้วก็กดโอเคครับ จะได้อย่างนี้มานะครับ กดเครื่องหมายบวก ดึงไว้นะครับ car ID เลขทะเบียนรถ car brand car model car color นะครับ เราจะให้มันโชว์ เยอะครับ เยอะๆหน้า ตัวนี้จะโชว์แค่หน้าเดียวนะครับ เราจะโชว์ให้มันหลายๆข้อมูลนะครับ นำเมาส์ไปชี้ที่หน้า field ตรงนี้นะครับ หน้าตารางตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ กด แล้วก็ไปที่ Server Behavior ครับ กดเครื่องหมายบวก เลือกเป็น r8 อะไร Region นะครับ กดโอเคครับ นะครับ แล้วก็เซฟครับ ทดสอบดูครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ มาแล้วแต่ติดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยมาแก้กันนะครับ จากที่เป็น ภาษาไทยนะครับ มันไม่ขึ้น ปิดก่อนครับ ทีนี้เราจะมาสร้างหน้าค้นหากันนะครับ ตามโจทย์นะครับ เราได้หน้าค้นหาแล้ว ค้นหาข้อมูลรถนะครับ เราจะมาสร้างหน้าค้นหาข้อมูลรถนะครับ ค้นหาข้อมูลรถนะครับ เห็นตารางสุดท้ายไหมครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเพิ่มนะครับฟอร์มตรงนี้นะครับ เข้าไปที่นี่นะครับฟอร์มนะครับ หน้าฟอร์ม คลิกที่ฟอร์มครับ แล้วก็จะได้สีแดงๆขึ้นมานะครับ ได้สีแดงขึ้นมาแล้วก็ตรง action นะครับ กด browse นะครับ browse ไปหาคำว่า พิมพ์คำว่า search นะครับS E A หรือเปล่า S A E ให้ S E A อะไรเนาะเดี๋ยวนะครับ ต้องดู นี่นะครับ S E A R C H นะครับ S E A R C H นะครับ car นะครับ แล้วก็จุด PHP นะครับ แล้วกดโอเคครับ ตัว method ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น get นะครับโอเค คลิกตรงนี้นะครับ ตรงแถวที่เราเพิ่มเมื่อกี้นะครับ ใส่แทรกนะครับ table ลงมานะครับ เอาเป็น 1 แถว 3 คอลัมน์ก็แล้วกันนะครับ กดโอเค จะได้อย่างนี้ครับ หน้าแรกเราก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ ป้อนเลขทะเบียนที่ต้องการค้นหานะครับ ก็พิมพ์ไปเลย ป้อนเลขทะเบียนที่ต้องการค้นหานะครับ แล้วช่องนี้นะครับ ช่องที่2ครับ แล้วก็ใส่ text field นะครับ กดนะครับ กดโอเค จากนั้นแล้วก็คลิกที่ text field นะครับ เปลี่ยนเป็น keyword นะครับ s keywords ครับเราช่องสุดท้ายนะครับ แล้วก็ใส่เป็น button นะครับ นี่ครับ มาแล้ว กดที่ button นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าค้นหานะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ หน้านี้สำหรับหน้านี้ก็เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็ไปสร้างหน้าใหม่นะครับ ถ้าใครไม่อยากสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีง่ายๆกันนะครับ ไม่รู้จะง่ายหรือเปล่านะครับ ลองดู ไปที่ไฟล์แล้วก็ save as นะครับ save เป็นชื่อว่า search นะครับ S E A R C S O S E A R C S car นะครับ .php นะครับ save นะครับ มันก็จะได้หน้าเก่าเนี่ยแหละครับ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นนี่นะครับ เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์การค้นหาข้อมูลรถนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ผลลัพธ์ การ ค้นหาข้อมูลรถ ข้อมูลรถมีอยู่แล้ว นะครับ ผมลืมใส่ตรงนี้นะครับ เป็น CAR นะครับ car save เราทำการลบ นี่นะครับ ลบช่องนี้นะครับ ลบฟอร์มนี้นะครับ กด delete เลยครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น กลับ หน้า หลักนะครับ ส่วน อยากให้หน้ามันเหมือนตรงนี้นะครับ แบบเรียงแถวลงมา เราก็มานี่ครับ คลิกตรงตารางนะครับเห็นไหมครับ เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ จาก โล2แถวนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น4แถว ส่วนคอลัมน์ก็เปลี่ยนเป็น2แถวแทนนะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ ทำการลบข้อความที่เหลือ นะครับ แล้วก็ ลบตัวนี้นะครับ เราก็มาเพิ่มนะครับ เลขทะเบียน บริษัทนะครับ บริษัทรุ่น สีครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่นี่ครับ Record Set นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ ตรง Filter นะครับ เปลี่ยนเป็น Car ID นะครับ ตรงเท่ากับนะครับ เปลี่ยนเป็น Content นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น Keyword นะครับ กด โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ Binding นะครับ ดึง Car ID Car Brand Car Model แล้วก็ Car Color นะครับ มาไว้นะครับ ทำลิงก์นะครับ ลิงก์กับหน้าหลัก คุมแล้วก็ ไปที่ลิงก์นะครับ เลือกเป็น Car 1กดโอเคครับ เซฟ เราจะมาทดสอบดูนะครับ กดไปที่ Car 1แล้วก็ Preview ดูครับ ลองค้นหาด้วยเลขทะเบียนนะครับ กด 12 เฉยๆครับ 12 ลองดู แล้วกดค้นหาครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ แต่ติดตรง นี้นะครับ จะมีปัญหาอยู่ มาแล้ว นะครับสำเร็จแล้วครับ เท่านี้ก็ เสร็จแล้วครับ ส่วน บางข้อนะครับ บางข้อ สมมติที่ได้เป็นน้ำมันนะครับ ค้นหาน้ำมัน โจทย์จะบอกว่า ให้ค้นหานะครับ ค้นหาด้วย ชื่อผลิตภัณฑ์ เราก็คลิกตรงเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Select record set นะครับ ดับเบิลคลิก ตรงหน้า search นะครับ ดับเบิลคลิกตรง search car ดับเบิลคลิกตรง record set นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เปลี่ยนจากช่อง ฟิลเตอร์นะครับ car ID ก็ เป็น พวก car brand นะครับ คือ ค้นหาจาก ชื่อบริษัทนะครับ ค้นหาจากชื่อรุ่น ค้นหาจากสีครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้เป็น สมมุติเราจะค้นหาจาก แบรนด์นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น keyword นะครับ แล้วกด โอเค นะครับ แล้วลองค้นหาดูนะครับ ค้นหาจากแบรนด์นะครับ แบรนด์ชื่อ Honda ก็กดค้นหาครับ เห็นไหมครับ มาแล้ว นะครับ แค่นี้นะครับ แต่ อีกข้อหนึ่งนะครับ คือ อาจารย์จะให้เพิ่มนะครับ เพิ่ม เป็นหน้า insert นะครับ แล้วก็มาสร้าง หน้าใหม่ตามโจทย์นะครับ ลองเซฟเป็น insert insert car นะครับ ลองสร้างดู เซฟ เราก็ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น data แล้วก็ เลื่อนลงมา เป็นนี่ครับ insert record นะครับ insert record นะครับ from wizard นะครับ มาแล้ว เราก็แค่เบ้าไปหาหน้า car one แล้วกด โอเคนะครับ แล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ลอง เพิ่มข้อมูลดูครับ นี่ครับค่า ID ก็ใส่ครับก ค แบนโตโยต้าโคโรนา บอลทอง ลอง insert ข้อมูลเข้าไปครับ เห็นไหมครับมาแล้ว นะครับ ค้นหา โตโยต้า ลองดู ครับกดค้นหา เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ น่าจะมีเท่านี้นะครับ ข้อสอบวันนี้น่าจะมีเพิ่มประมาณนี้แหละครับ สำหรับผมก็ขอจบการ เรียกว่าอะไรเฉลยข้อสอบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้หรือว่า ผมผิดพลาดการใดก็ขออภัยกันณที่นี้นะครับ ขอ กราบสวัสดีนะครับ